ครับมาดูการเลี้ยงวัวของเขานะครับ เออเลี้ยงแบบนี้เลยหรือ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี
นี่นะครับจ่ายุทธเจอเพื่อนบ้านครับ
่
<laughs> โอเค
โอ้ยขยิงยังไม่ถึงเลยเขาถามว่าสูงเท่าไหร่จริงๆเลย
ฝูงวัว อื้อหือ
Thank you
โอ้โห
นี่นะครับพอมาถึงหน้างานแล้วนะครับเอารถลงเก็บข้าวเก็บของอยู่ นี่ครับ สีขับรถบดบ่ช่างเอกมือนี่
ฮะ
ขับรถบดบ่
ขับรถบดครับวันนี้
โอ้โห
รับบดขับรถบดครับ
อย่าไปเหมือนของเขาหลาย
มันขับง่ายสุดแล้วครับ
ขับง่ายสุดแล้วมาสั้น จ่าเอกมาคุมรถบดเลยครับวันนี้นี่ครับ ฝั่งนี้ระวังป้องกันก็ระวังให้เรานะครับ ฝั่งนู้นเป็นของ เนปาลก็ตามมา นี่ครับ นี่ครับ ส่วนผมก็จะบรรยายอยู่ข้างๆนะครับ ไม่ทำอะไรเลยวันนี้ <coughs> รถเราทำมาหมดแล้วเนาะ เอ้า มันคือเหมือนแต่เนาะบัดนี้ ลงมามี
รอรอ
ไอ้แว่นกลัวเมีย เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี จ่าเอสครับจ่าเอส จากกองเรานะครับ นี่ครับ
นี่เดี๋ยวไปเก็บหอยครับ
ไปเก็บหอยติเออเอา จ่าเล็กขูดหอยให้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าจะมีป่ะ เฮ้ยมีป่ะ นี่ยังนี่ เหมือนหัวแห้วครับ อุ้ยหัวมันว่ะ ดูหอยกันนะครับ พี่เล็กมีป่ะพี่เล็ก รู้ว่ามีป่ะ
แห้งเกินนะมันไม่ใช่อะไรมันเหมือนแอ่งน้ำอ่ะ น้ำไม่น่าจะท่วมตรงนี้แข็งปักเลยดีนะ
ยิ่งแข็ง มันต้องเป็นที่ลุ่มๆหน่อยวะพี่ค่อยลองเกียร์ดู นี่ครับให้พี่เล็กจะลอง ปาดให้ดูนะครับ ว่ามีหอยไหม ดินแข็งเกินเนาะ ดินแข็งเกิน ไม่น่าจะไหว นี่ครับ นะครับ โอ้ เดินไปไหนไม่รู้ครับนี่ สะพายอาก้าไปด้วย อืม
มันทุกหนักอะ
ช่างซ่อม
นี่ที่ทำมาแล้วนะครับ <laughs>
ระวังฟอง
หาอะไรครับ หาอะไรครับ หาหอยต้องมีระวังป้องกันให้ด้วยเหรอครับ <laughs> โอ้โหฮะ โอ้
หูอย่างนี้
พี่พี่อีกาอีกา
หูอย่าง
อีกาอีกาอีกาถือกล้องนะ
นี่หูอย่าง
นั่นแหละผมเคลียร์เมื่อกี้ วัวนะครับ เด็กน้อยถืออากาเลยครับ โอ้
ไม่จะทำหมู่บ้าน
โหฝูงวัวเป็นร้อยฮะ
ไหน
เอ๊ะมาหาหน่อย
ก็หนึ่งหนึ่งศูนย์อยู่นั่นไปเขา ถ่ายรูปกับเขาก็ดีกว่า
เรียกอย่างนี้ใช่ไหมหา
ถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปครับ
นี่นะครับบรรยายด้วยพี่พี่พูด
โอ้ โอ้นี่นะครับ เจอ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 หมู่บ้านนะครับ
อย่าพูดพูดเลย
เดี๋ยวก็จะให้จ่าเอสเอจ่าเอ็กไปถ่ายรูปกับ ครอบครัวของเขานะครับ ไม่ใช่ครับ สองพลักนี่ครับมาถ่ายรูปกันนะครับกับครอบครัวของเขาอู้ไม่ได้เอาขนมมาเลยอ่ะเนี่ยนี่ก็ นี่ครับเอ็กมาไปถ่ายรูป โอ้ นี่นะครับบรรยากาศ เอาวิดีโออย่างเดียวนะถ่ายได้ไหม
กดหยุดแล้วก็กดถ่ายรูปเลย
อ๋อ
นี่นะครับจ่ายุทธเจอเพื่อนบ้านครับ <laughs> โอเค
โอ้ยขยิงยังไม่ถึงเลยเขาถามว่าสูงเท่าไหร่จริงๆเลยนะ
ฝูงวัว
thank you
โอ้โห เด็กน้อยครับ อพยพไปทางไหนไม่รู้ครับแต่วัวเป็นโอ้โห
นี่ครับ
หลัก
คุณเผา
น่าจะเกือบพันตัวนะ
อืม
ในรถพี่ตั๊กอยู่นะขนมเราอยู่ในนั้น
อ๋อ
มัน ให้ไม่พอคนนะเด็ก
เออไม่พอ
เด็กน้อยอายุไม่เท่าไหร่เองดูปืนนะเอาที
เออ เดี๋ยวพี่ถ่ายอยู่นี่
เออจะไปถ่ายกับคุณเพลง
อ๋อนี่นะครับมาดูการเลี้ยงวัวของเขานะครับ เออเลี้ยงแบบนี้เลยหรือ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่
ถ่ายถ่ายรูป
เออ เขาก็จะ วัวตัวนี้น่าจะเพิ่งคลอดนะครับนี่
อุ้มไปเลยครับ
อุ้มไปเลย นี่นะครับเด็กๆนี่นะครับความน่ารักของเขานะครับ เออ นี่นะครับ วัวเขามาเลี้ยงวัวนะครับเขาก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับคิดว่า ทั้งน่าจะเป็นทั้งครอบครัวของเขาเลย เออเนี่ย
ไหน
บรรยากาศนะครับ วัวน่าจะเป็นพันได้อะคิดว่า ยาวจากนู่น ไปถึงนี่ครับ
Ala beni. Lumbek.
ลุมเบก
Labe. Ena labe.
อยู่
Eh.
ลุงเบก
Eh.
โอ้
Eh. Laga la. Aga ya.
อ๋อจะไปลุมเบก
Jara da bino jaga. Wala yumbek.
ลุมเบก
Eh. Ala be. Eh kan lu do mena laga wa jila.
<laughs>
Jala yumbek le.
ลุมเบก
Eh.
ใช่ของของมันอยู่ในรถนั้นหมดเลยขนมเรา
อืม
Eh. Lo yumbek en.
โอ้ เป็นมิตรครับ
น้ำ
น้ำไม่มีอ่ะ
มันอยู่ในรถคันนู้นกลุ่มคนอพยพนะ
อืม
มียันวิทยุเนี่ย โอ้สาว จะหยุดโบกมือสาวครับ
พี่เขาเริ่มมองว่าเขาสวยแล้วนะ
<laughs>
เขาสวยเขา
สวยครับ
หน้าเขาคมอยู่
เพียรอะไร
ไปดิปะ
ชาวบ้านไปแล้วนะครับ ได้หน้าที่ใหม่ครับเขาให้มาขับหัวลากต่อครับ เอาละครับไม่มี โอ้ย ไงครับจะยุทธ
เก้าละครับ
คือเก่านะครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
สองคนเหมือนเดิมครับ
แต่ว่า เหมือนทั้งหมู่บ้านเลย
ใช่ครับใต้คนหนึ่งมันก็เหลืออีกคนหนึ่งครับ นี่น่าจะเป็นครอบครัวเดียวเลยนะ
อืมครอบครัวเดียวกัน นี่
เด็กน้อย กะว่าค่ำไหนนอนนั่นน่ะ
อืมคิดว่าน่าจะเป็นข้างใน
ดูครับ
นี่ครับพี่ทหารไทยใจดีนะครับก็
อ่ะหยุด ให้น้ำ
มีให้น้ำให้อะไรกินนะครับ แต่ นี่ครับดูใกล้ๆครับ
ของเรามันอยู่อีกคันนึงอ่ะ
เออเดี๋ยวของเรา พวกผมมาขึ้นเป็นเหมือน สำรองครับ รถตัวเองอยู่ข้างหน้าครับ <laughs> นี่มาขึ้นให้จ่าเอส นี่ครับ เหมือนเขาย้ายถิ่นฐานเนาะย้ายไปเรื่อยเขาว่าเขาจะไป
ย้ายถิ่นฐาน ลุมเบกไปลุมเบกเมื่อกี้ว่าไปลุมเบกเมื่อกี้
ลุมเบกเขาว่าเขาจะไปลุมเบก ไกลเหมือนกันนะจากนี่ไปลุมเบก
จากนี้ไปประมาณเจ็ดแปดสิบโลอะ
อืมแปดสิบโลเขาเดินไป เหมือนสมัยก่อนครับบ้านเราในห้อยทมินอ่ะผมว่าคิดว่าน่าจะเอาวัวไปขาย
น้อยนะ อ่าที่วัวเยอะวัวควายเยอะนะ
เออเนี่ยเนี่ยครับ
โอ้สงสารแต่เด็กน้อยนะ
อืมเขาก็ไปเรื่อย
นั่งแบบลิ้นห้อยเลยอ่ะเมื่อกี้โอ้โห
อืม
แต่ชุดสุดยอดเลยชุดจิ๊ดจ๊าดเมื่อกี้
เขามาขอน้ำอ่ะ เขามาขอน้ำ
คนอย่างเยอะเลยครับ
โอ้
วัวต้องมีหลักพันตัวเมื่อกี้
ซูมซูมเข้าไป อืมต้องมีพัน เขาขนของอยู่ อืมคุยกับพี่ๆทหารไทยนะครับ อืม เขาเดินมาเรื่อยๆ
ขวดนมอ่ะน่าจะนมวัวแบบสดๆจากเต้าเลยนะ
อืมที่ห้อยอยู่ข้างๆนะ
น้อย เนี่ยอุ้มขวดนมอยู่นะ
ใน
พี่ช้างเอาอะไรให้นะ
เราไม่ได้เอาถุงขนมมาให้เขาเนาะ
โอ้แต่งตัวสุดยอดเลย
นี่ครับสาวๆครับ
สี่นะ
ซูมดูใกล้ๆครับจ๋าอ้อมเดินฉากครับโอ้โห นี่ครับ ส่วนมากผู้หญิงจะแบกของหนักๆเนาะตรงนี้
เออผู้ชายเดินตัวเปล่านะ
ผู้ชายเดินตัวเปล่าครับ
<laughs> จริงนะ
นี่นะโอ้โห โอ้
แบกที่นอนนะ
แบบที่นอนแบบที่นอน
ค่ำไหนก็นอนนั่นนะ
อืม น้ำเราก็ไม่มีแล้ว น้ำก็น้ำไม่เอสขโมยน้ำไม่เอสไปให้เขา
สงสารเด็กน้อยเมื่อกี้จะให้เด็กน้อยแต่น้ำมันไม่มีเลยนะ
อืม
อยู่ในสิบตันหมด
นี่ครับทหารพี่ทหารไทยนะครับพี่ช้างเอาน้ำไปให้เขา
ร้อนๆครับเดิน
นะร้อนๆเขาแบ่งกันกินดูดูเขาจะแบ่งกันกินไหม
เดินเท้าเปล่าด้วยนะครับ โอ้
น่าจะแบ่งกันอ๋อแบ่งกันกินน่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับคิดว่าเนี่ยเขาก็รู้จักแบ่งปันอยู่
เออ แบ่งกันกินนะ อืม
ก็รอน้ำรออะไร โอ้อยากไปให้เขาดิป่ะ น้ำนี่สิวะ
วิดีโอแล้วถ่าย
นี่ครับจ่าช้างเอาไปให้อีกขวดแล้วนะครับ นี่ครับ
ใจดีครับ
ทหารไทยใจดีนะครับ
แต่แดดร้อนจริงครับ
แดดร้อนน่าสงสารเขาเหมือนกันครับ
อืมแล้ว
ก็โบกไม้โบกมือให้ครับ
เราให้ เยอะเกินไปเราก็ไม่มีจะกินนะ
ครับ
เราเอามาแค่คนละขวดสองขวดแค่นั้นแหละ
อืม
เด็กน้อย
นี่ครับฝั่งนี้ นี่สาวๆนะครับ นี่ นี่ครับ ส่วนมากผู้หญิงเขาก็จะถือคนของ
เป็นของเนาะเราหัดตั้งแต่เด็กเลยนะ
อืมน่าจะหัดตั้งแต่เด็กจะเป็นจะเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับที่ที่มาขนของ เพราะว่าผู้ชายนี้ เดิน มีหน้าที่อย่างเดียวครับผู้ชาย คุ้มครอง ครอบครัวตัวเอง สะพายปืนสะพายอะไรไป
แสดงว่าก็แบ่งหน้าที่กันนะ
อืมแบ่งหน้าที่กัน สีใต้ยี่ดอกคนไหนอยากจะมาได้ไหม
วันนี้วันนี้เล่นของใหญ่ครับ
โอ
แจ้งลูกข่ายบ้
วันนี้
ยตายแล้ว
ริษัทแจ้งลูกข่ายบุรชัดวยี่สิบสี่นี้ขบวนมาล่ำวยี่สิบเอ็ดไทยเอฟเมกวยี่สิบห้า ที โอ บี มาเลย
นี่นะครับ
วยี่สิบสี่ศูนย์เก้าสองศูนย์
เด็กน้อยแบกแบกปืนเนี่ยนะ
อย่างน้อยแบกปืนอืม แน่ มื้อนี้ทำหน้าที่นั่นบ่ช่างเอก
หน้าที่พลขับครับ
เป็นพลครับบ่เออ
ขับหัวลากครับวันนี้
มื้อนี้ครับหัวลากครับมื้อนี้ นี่ครับ ผมก็คือเก่าละภาคคือเก่า เนี่ย บักภาคเนี่ยนี่
ขับภาค
นี่ครับอ๋อซูมดูใกล้ๆหน่อย ไม่รู้ว่าภาพมันจะเบลอหรือเปล่านะครับนี่ซูมเข้าไปดู พอเรามาถึง
ลากสามคันนะ
อืมหัวลากสามคนพอเราจะมาถึงจุดที่พักโอ้ยนู่นคน ร่มร่มไม้
เออ อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย
อยู่ใต้ต้นไม้
โอ้พี่ช้างก็พาลงไปเรื่อยเลยนะจากช้างเนี่ย
อืม
ลงตามไหมเนี่ย
ตามไปดิ
ฮะ
ตามไป
อืม
จอดข้างทางก็จอดได้นะลูกพี่
นะ จอดข้างทางเอาดีกว่าไหมเอาสิบตันนะ
ไม่รู้อะ ลงไปก็ได้ลงไปเลย
เขียน
เอาสายลุยอยู่แล้วลงไป
ลงนะ
เออ โอ้แกก็เหยียบตอเหยียบไปไปหมดเลยเนาะไปลงไป
ที่มันคน
ดูคนด้วย ดูดูดีๆ
ลงก็ลง
ลงได้อยู่แล้วล้อเรามันเยอะ
ล้อมันเยอะนะ ต้องไปถึงนู่นก็ได้โอ้จากทางพาไปมั่วเลย
แกไปเขาโฮมไหมสมัยแกนั่น
เป็นหลุมเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยหลุมก็เลยเลยเนี่ย
ใช่ปะ ไอเดียวก็เห็นปะ
ตามจริงผมว่าจะจอดตรงนู้นเพื่อไปเอาน้ำกับพี่ตั๊ก
ก็ไปเทียบพี่ตักกันเลยตัวเนี่ยยับไปอีกน้อยหนึ่งนะ เรียกออกต้นนี้เออแกบอกให้เขาซื้อนะเลย ผมผม
เที่ยงแล้วเหรอ
วะสามโมงกว่า นี่นะครับเราเจอร่มแล้วต้นนี้สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ขับมา
ใต้ต้นไม้ครับ โอ้ มีร่มไม้แล้ว นะครับจายุทธเอาน้ำให้น้องครับ แน็ก นะครับ
ขนมขนมเอาขนมเอ็กเอ็กเอาขนมให้เอ็กเอาขนมให้ เออเดี๋ยวเอาขนมให้น้องๆนะครับ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักน่าน่าจะไม่
หากินแต่ตามธรรมชาติ
เออน่าน่าจะไม่รู้จัก
ของแบบนี้ไม่เคยได้กินครับ
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย นี่ครับ เขาเขาไม่เคยเจอนะครับ ไม่เคยเจอ อาจ เส้นนี้ไม่รู้ว่า เขาเขาเคยมาทำถนนผัดผัดไหนเขาเคยมาทำเส้นนี้ไหม
มีผัดนี้ผัด
ผัดแรก
รอผัดจีครับ
ผัดแรกใช่ไหมที่มา
ที่ขึ้นมาสูงกับเพื่อนเขา
อ๋อ ของของของพวกผมนี่นะครับจะเป็นผัดสีผัดผัดผัดแรกเลยนะครับที่ที่มาไกลขนาดนี้ แล้วก็น้องๆเขายังยังไม่ เราเป็นผู้บุกเบิกใช่ไหมผัดสีนะบุกเบิกมาสูงที่สุดแล้ว เรามา
เพราะว่า
ไกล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 ที่สุดแล้วเนาะโอเคโอเค
ยังไม่เคย
พี่ว่าอยู่
ตอนนี้อีกไม่กี่โลก็ถึงมาแปรแล้วเนาะ
เออ เรามาไกลมากนะครับ ผัดสี เดี๋ยวเดี๋ยวเคลื่อนย้ายขบวนแป๊บนึงครับ นี่สุสานรถคันหนึ่งนะครับ นี่ จอดล้างเลย ก็คือถ้าพังแถวนี้ก็คือจบข่าวครับ ไม่มีรถลากรถอ่ะ นี่ครับ
ล้อสี่ล้อ
ล้อครบไหมเดี๋ยวดูใกล้ๆดิ
ล้อล้อ ล้อดำนะ
ฟ้าบ ไม่มีอะไรเหลือครับ โอ้โหมาพังอย่างนี้
แต่ดีหน่อยเนาะไม่มีรถมาวุ่นวาย
อืมดี โอ้โห เมื่อกี้การข่าวนะครับ วอบอกมานะครับ
มีหอยครับรีบไปเลยครับ
ว่าหอย <laughs> มีหอยเยอะจ่าเอ็ก สตาร์ทเครื่องแบบไม่ได้เอาลมเอาอะไรเลยครับเหยียบออกมาเลยครับรีบ จะมาเอาหอยครับ เราจะ เราจะมาตามหอยครับ challenge นี้ของเราจะเอาหอยกี่ลูก เอาหอยกี่ลูก
เขาบอกว่าให้เอาไปเยอะๆครับ
เอาเอา
สตาร์ทสตาร์ทมอไซค์ตามหลังนะสตาร์ท
เอาไปเยอะๆ
หกหนึ่งครับหกหนึ่งครับ
บอกบอกไปทักไปทักจอดรอหน่อยได้ไหมหิวน้ำ
ฝากมอไซค์นะครับพี่
เออ ได้
ทำไมร้องนี้มันเปรี้ยววะ
นี่ นี่นะครับ จ่าเอก ว่าเด็กน้อยอยู่ข้างทางนะครับ กำลังนางมาแต่ใส่ดู เดินมาไกลมากนะครับ ก็ เหมือนเขาหิวน้ำนะครับ ช่างเอกก็เอาน้ำให้ ทหารไทยมีน้ำใจนะครับทหารไทย โอเค นี่ครับ เออ โอ้เราทำท่ามวยไทยด้วยเหรอ โอเค นี่คือ ขนมนี่นะครับขนม
โอเค
โอเค
ไปนู่นเลยไหม
บ๊ายบาย
ไปไหม
โอเค
ถ่ายรูปไปไหนถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปโอเค นี่ครับที่ชนเผ่าที่ผ่านมาเมื่อกี้โมโดรี่หรือเปล่านี่นะ
ฝั่งโน้นอย่างกว้างเลย
เขาจะเลี้ยงวัว
วัวต้องมีหลักพันตัวครับ
อืม ดูนะครับมันจะเป็นลาน
ยกไปเรื่อยๆเขาจะปักหลักเสร็จก็ไป
เออเป็นลานเลี้ยงวัวเลยเนาะ เก็บวัวไว้ตรงนี้นี่ครับ น่าจะเป็นชนเผ่านะครับ
หญ้าหายหมดอ่ะ
เออลานเห็นแต่กองขี้วัวแล้วก็ปักหลักเหมือน
วัวจะเยอะ
มัดวัวไว้นะ
สังเกตดูหัวดิผมเราจะเป็นสีทองนะ
เออใช่ใช่
น่าจะเป็นที่ว่าอันนี้
ชนเผ่าด้วย
ฉี่วัวหรือเปล่าใช่ไหม
เห็นเขาเนี่ยแหละเห็นดูในสารคดีเขาก็เอานี่เนี่ยมามามา
นั่นน่ะร้านนั้นน่ะ
ฉี่วัวมาใส่ใส่ผมตัวเอง นี่ครับลานนั้นลานไกลๆไม่รู้ว่า เอฟ ซี เห็นหรือเปล่านะครับ ลานไกลๆนู่นนะครับ วัวน่าจะมีพันตัวได้ครับเมื่อกี้ที่ผ่านมา สำหรับรังนกไอ้รังนกกระจาบนะครับ เอฟ ซี ทางไทยใครอยากได้ก็จะเอาไปฝากนะครับ <laughs> คอมเมนต์มานะครับรังนกกระจาบเต็มเลย ตอนนี้เวลาเดี๋ยว เราออกมาแต่เช้านะครับ อ่าสิบ เราออกมาเจ็ดโมงเช้านะครับเมื่อเช้านี้ ตอนนี้สิบโมงห้าสิบ เจ็ดจากนั้นแล้วบรรยากาศเริ่มเริ่มละอุขึ้นมาอีกรอบแล้ว อยู่ประเทศนี้ก็จะ ร้อนอยู่ประมาณ กี่ชั่วโมงครับเอ็ก ประมาณสาม
ประมาณสี่ห้าชั่วโมงนะครับ
สามสี่สี่ห้าชั่วโมงเนาะ จากช่วงเที่ยงไปอ่ะ
แต่ช่วงบ่ายไป
ช่วงช่วงตะวันตรงตรงหัวเราอะครับ จะร้อนไปถึง
บ่อน้ำป่ะเนี่ย ใช่ไหม
อันนี้บ่อน้ำบ่อน้ำแห้งแล้ว
บ่อน้ำแห้ง แกงเดิมใช่ไหม สองร้อยอยู่ไหนอยู่นี่แล้ว
เออดีดี
เลยแล้วนะ งานเข้าครับยางรั่ว
ต้องหนุนก่อนไหมเนี่ย โอ้ยางแตก เอ๊ะเหมือนมันสุดหรือเปล่าเนี่ย
รุดเหรอ
แม่แรงเราสุดนะเนี่ย
ยังนะ
เอาต้องเอาดินลงอีกหรือเปล่าเนี่ย แม่แรงไม่ไหวครับ
ไม่ไหนยกไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้น เอาลองยกดู ขึ้นไหม
เรายกกลางเกินเนี่ย
พอลอกลงใหม่ก็ได้ อ่านี่นะครับยางแตกนะครับยางแตก มาใส่ เอ็กเอ็กโอเค
พรุ่งนี้ผบมาเหรอ มา เสร็จแล้วนะครับวันนี้ เดินทางกลับแล้วครับ นี่ทำไปแค่สิบกว่าโลเองครับ ตอนนะครับ ไม่รู้ว่าพากันกินอะไร เลียดินใช่ไหมวัวพวกนี้ เป็นไงครับพลขับเหนื่อยไหมครับ พี่เหนื่อยปะ
พูดใครพูดพี่อะ
พูดพูดลาวนะ
ไม่เหนื่อย
<laughs>
สนใจไม่ห้างไม่ใหม่เนี่ย
ปัจจัยไปห้างนะ
ทำแอร์รถทำแอร์ที
โอ้หนาวครับ
หนาวหนาว ว่าพี่ไม่สบายลงไปแดด